โอเคครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยผมก็สู่เกม Hero of the Earth ผมแต่วันนี้เรามาได้มา ทำการเล่นเกม Hero of the Earth นะฮะ เรามาทำการ เปิดกิจกรรมนะผม Mega Avatar นะผม เอ่อ <laughs> one thousand ครับผมเฮ้ย one million จี ซี is on the way lucky draw ครับผม วันนี้เราจะมาทำการเปิดอันนี้กันนะผมโดยที่ เนี่ยผมมี จี ซี อยู่พันเอ้ยมีโก <laughs> ทุย ผิดปากมี โกคอยครับผมอยู่ จี ซี แหละอยู่โกคอยอยู่พันสามนะฮะ เรามาทำการเปิดกันมาผมหลังจากที่เก็บเงินมาได้แล้ว แล้วก็ไปทำคลิปอันนั้นมาผมเปิดกล่องเช่นกันแต่คนละแบบกับอันนี้นะผม ก็อวตารที่ได้ในนี้ก็ นอเออมัน เนี่ยผมมันมีอวตารแต่ละคนเหมือนอวตารมันจะแตกต่างกันนะฮะนี่ อะไรพวกเนี้ย เหมือนมันจะแตกต่างกันนะ เออสยามวอรีเจเนเรอร์ ไม่อยากได้อะซุ่มสองกล่องเลยได้ปะ <laughs> อย่าดีกว่า สยามสองตัวใช่ไหมสองในนี้มีสองตัว แล้วในนี้อะ สยามนี้มีตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดมีแปดตัวครับผมคือกล่องฟรีผมได้ได้นี้มานะฮะ ฮอลโลโพลีเนี่ยผม เนี่ย คนอื่นจะไม่ได้เหมือนกันนะผมกับผมเลย แต่เขาก็ไม่ค่อยเปิดกล่องทองอะไรนะ จริงครับผมนี่คือกติกาและ กฎและกติกาของกิจกรรมนี้ครับผม อ่าเรามาดูอันที่หนึ่งเลยว่าหนึ่ง กล่องเงินหนึ่งกล่องราคาห้าสิบ จี ซี กล่องทองหนึ่งกล่องราคาหนึ่งร้อย จี ซี นะฮะสองคุณมีสิทธิ์ได้รับไอเทม ฮีโร่อวตารและอวตารทดลองจากเชสคุณจะต้องกดรับไอเทมเพื่อยิงไอเทมสู่เกม โอ้โห โอเคผมมาในสามเมื่อคุณซื้อกล่องเงินสิบกล่องภายในครั้งเดียวคุณจะได้รับกล่องเงินแถมเพิ่มอีกหนึ่งกล่องดีจริงๆเมื่อคุณซื้อกล่องทองสิบกล่องภายในครั้งเดียวจะได้กล่องทองเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง กล่องที่แถมมานั้น จะเปิดโดยอัตโนมัติโอ้โห ไม่กูลุ้นเลย นะผมมาต่อเลยว่ะ เราจะทำการส่งเซอร์ไพรส์ไอเทมให้กับผู้เล่นบางท่านกรุณา เช็ค inventory เป็นประจำไม่ส่วนช่วงนี้ไม่ได้เช็ค inventory หาเงิน <laughs> มันไม่มีเข้าเกมฮอนเลย เพิ่งมีเนี่ย มาต่อมาผม คุณสามารถผสมไอเทมที่คุณยังไม่ได้กดรับจากคอลเลกชันเพื่อยิงเข้าสู่เกมได้ ไอเทมที่คุณยังไม่ได้กดยิงเข้าเกมสามารถผสมได้เป็นหนึ่งอวตารและอวตารที่คุณนำมาผสมสามารถนำกลับ มาผสมได้อีก หกนะครับผม ฮีโร่อวตารและอวตารทดลองจะยิงเข้าตัวภายใน สองถึงสิบสอง ชั่วโมง โอ้โห นานเกิน สอง ชั่วโมง ให้เขารอเป็นชาติกันเลยไงนะ หลังจากคุณกดคอ เล็กนะฮะ เพื่อยิงเข้าไปสามารถตรวจสอบได้หลังจากเวลาดังกล่าว โอเคผมมาที่เจ็ดถ้าคุณได้อวตารที่ยังไม่มีฮีโร่ คุณจะสามารถใช้อวตารนั้นได้หลังจากคุณมีฮีโร่ตัวนั้นแล้ว ชิบหาย แปด ถ้าคุณไม่ได้กด คอเล็ก เพื่อยิงเข้าเกม หลังจากจบกิจกรรมเราจะทำการยิงรางวัลที่คุณได้เข้าตัวมาโดยอัตโนมัติภายใน สามสิบ วัน โอ้โห นานชิบหายถ้าลืมกดเนี่ย หากคุณได้รับอวตารที่คุณเคยมีแล้ว ระบบจะไม่ทำการส่งซ้ำให้ และถือว่าสละ สิทธิ์ในการรับรางวัลตัวนั้นๆ โอ้โห ค่าอันจะชัด ต้องไปเช็คอวตารอีกเหรอ อ่า ผู้เล่นมีสิทธิ์ได้รับไอเทมอวตาร เอ้ยฮีโร่อวตารและอวตารทดลองซ้ำจากเชด โอ้ยยังมีสิทธิ์อีก เย็ดแม่ โอ้ ตายตายอย่างเงี้ย ก็เปิด Plinko นี้ไม่ดีกว่าเหรอ เออ แต่ก็ ก็คิดดูแล้วว่าจะเปิดอันนี้ก็เอาอันนี้กันนะ ทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงกติกาและรางวัลโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ดีมากเลยไอ้ โอ้ย อืม อันนี้คงไม่ต้องอ่านนะคำถามปล่อยไป เนี่ยแต่ละคนเขาก็ได้รับอวตารเลยผมก็ได้รับวันนี้ แต่มันผสมยังไงอะ นั่นดิ ผสมไงอะ แล้วมันผสมยังไงอะ เอา อ๋ออ๋อนี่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  โอเคครับผม เรามาลุย กล่องโกคอลเลกชันกันนะฮะ ซึ่งไอตัวนี้ ไอตัวนี้ <laughs> ไอตัวนี้ไม่มี แต่ก็ไม่อยากได้ ไอตัวนี้มีสามตัว มีสามตัว มีสี่ตัว มีห้าตัว มีหกตัว ดีเหลือเกิน มี หกตัว ในนี้ ในเนี้ยใช้คำว่าแทบจะไม่มีก็ได้มั้ง อ่า ไอตัวนี้มียังไม่มี ไอตัวนี้มีแล้ว หรือเปล่าวะ น่าจะมีแล้ว เออ น่า น่าจะ น่าจะนะฮะ ตอนที่เขาดักดักได้สยามบอกเขาก็มาเปิดอันนี้กันอืม การันตีอวตารมากกว่าสี่ตัวการันตีอวกาอวตาร มากกว่าหกตัว อ๋อคือมีสิทธิ์ที่จะได้รับจากในนี้ ใช่ไหม โอเคงั้นเราก็ลุยกันเลยดีกว่าผม ไม่ให้กูลุ้นเลย โอ้โหไอสัตว์ Draconic Machine เจ็ดวัน เพื่อ โอ้โหตัวซ้ำด้วยเนี่ยเนี่ยตัวซ้ำไอตัวนี้ก็ซ้ำ ไอตัวนี้ก็ซ้ำ โอ้โหเอาจริงถ้าคนมีอวตารเยอะแล้วมาเปิดเนี่ยสวย สามตัวสี่ตัวซ้ำ สี่ตัวซ้ำอ่ะ โอ้โหทุเรศสัตว์ เซอร์ไพรส์ item ลอร์ด ไมดัส โอเค ไปได้เวลาเช็คอวตารฮะ ไป เออโฮลี่ มี เห็นไหม จำได้จำได้เป็นคนเป็นคนเล่นจำได้อย่างนี้ก็จำได้ ไอ้รับไปครับผมอันนี้แมชชีน เออไอตัวนี้มีแน่นอนอะ ไอตัวนี้ไงก็ไม่มีฮะมอมอมอทรัมโบ ปกติเลยเหรอ มีปะ
See you again soon.
อืม ต้องมานั่งเช็คอีกอะทรัมโบไม่มีไม่มีโอเค เอาจริงไปซื้อเองก็ได้นะทรัมโบไม่เป็นไร อ่าเรามาเช็คอวตารเดดวูดดีกว่าฮะ อ๋อไม่มี ไม่มีถามว่ากูอยากได้ไหมกูไม่อยากได้อันไหนมันสวยๆถึงอยากได้เนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้ อันนี้ด้วยเนี่ย แล้วดูดิเอาเคนร่างนี้มา โอ้โหแล้วดู คำว่ามีมันมีสักที่ไหนมันไม่เหลือเลยไอ้ สุดตีนจริงๆอ่ะ เฮ้อ แม่งมันช่างสุดยอดซะเหลือเกิน ป่ะ เราอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี แอสเซนตัวเนี้ยมีป่ะวะโซซิลเลอร์ เฮ้ยโซซิลเลอร์ไม่มีนะหรือ ไม่น่าเหลือ เออ ทำไมของซ้ำกูเยอะจังวะ ตัวนี้ก็มี ไม่น่ามีคำว่าโกอะ Machine Dragon คนเขาเปิดได้ของดีๆกันทั้งนั้นเลยแล้วข้าพเจ้าแล้วจ้ะ ไปผมได้เวลาผสมไอเทมนะฮะ ไปเอาอันนี้ไปก่อนนะผม สมแม่งให้หมดเลย รวมกัน เชี่ย อยากได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไอเทมจากการสมพองดิ ไอ้เหี้ย ผสมสามอย่าง โอ้โหแม่งมีแล้วอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปไหนหมดแล้วนี่ มันหายหมดเลยไอ้เหี้ย เย็ดแม่ โอ้ร้อนนะก็เปิดวิงโกะอีกมั้งกูอ่ะ โอ้กูใช้กายมั้งไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่อง ถูกผสมแล้วถูกผสมแล้ว ไม่ เชี่ยชิเนซิสกับอะไรอ่ะ เฮ้ย ช่างมาครับผมเรามาต่อที่ Plinko ไปพันสามเยอะเนี่ย พันสามตรงไหน เราไม่ออกแม่ง ตายตาย โอ้โห ประมาณนี้ Plinko อันนี้ก็ Plinko ก็เจ๊งอันนี้ก็เจ๊ง ทุกสิ่งทุกอย่าง หายไปแล้วแม่งเอ้ย โอ้ย ถึงเมกาจริงอะไม่คุ้มอะ คนนี้มีสยามวอลอะ อืม แนะนำ และต้องเป็นคนที่มีเงินเยอะจริงๆด้วยอ่ะ แล้วเป็นคนต้องเป็นคนที่ไม่มีอวตารซ้ำเลยถึงจะ คุ้มมากๆครับประมาณนั้น จะคุ้มสำหรับคนที่ไม่มีอวตารนะฮะ
Congratulations! It's your lucky day!
จะคุ้มมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีอวตารนะฮะ อันนี้พูดจริงๆสำหรับคนที่มีอวตาร คุ้มยังไงก็คุ้มนะคุณเปิดไป ได้โกเนี่ยแปดอันก็สี่ร้อยกว่าใช่ไหมสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วนะฮะ ตีไปเลยสี่ร้อยห้าสิบครับผมหกอันนะฮะ คนที่เปิดยังไงก็คุ้มแน่นอนนะผมแต่คนที่มีอวตารแล้วไปเปิด แล้วผสมเนี่ยผสมได้แบบเนี้ย บอกได้เลยว่าเจ๊ง คุณกล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเจ๊งสำหรับคนที่มีอวตารแต่สำหรับคนที่ไม่มีก็ไม่เจ๊ง ยังไงคุณก็ไม่เจ๊งแน่ถ้าคุณเติมสามร้อยห้าสิบบาทคุณได้กำไร ประมาณห้าร้อยหกร้อยกว่าบาทอ่าให้พูดจริงๆอ่ะ คุณได้กำไรคุณได้กำไรประมาณนั้น กำไรคุณจะเยอะมากคือกำไรคุณเยอะประมาณนั้นแหละ โอ้ อู้เชี่ย เราจะมาดูกันว่าคุณกล่องทองจะตกให้เราสักครั้งไหมและสำหรับ Plinko แผ่นนี้ก็พูดอีกเช่นเคยว่าไม่ได้ดีมันอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะเติมน้อยก็ได้ ถ้าแผ่นยังไม่ดีนะเดี๋ยวมาเปิดให้อีกรอบหนึ่งนะ โอเคได้มาตัวหนึ่งรู้ตัวอะไร
Welcome back.
ไอตัว Pro Collection
What can I interest you in?
แล้วแม่งไม่ใช่ตัวแบบไซเบอร์ไซเบอร์เลยนะเนี่ยอยากได้ไซเบอร์ อาร์จูรี่ สวยนะสวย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 มันสวย ไปจากแพงหาถูกเราก็ไปดูอวตารก่อนครับผมว่า เราได้อะไรมานะฮะจาก ทุกอย่าง จากทุกอย่างนะผมเดี๋ยวขอไล่ดูก่อนอ่านี่ไงอ๋อมันกันทุเรศเหรอ
An eye for an eye!
ล่าง อ๋อโคชั่นเอา
I will hunt him down and take his too!
มาขายนั่นแหละ เออตอนเนี้ย หาไม่เจอ แบบนะครับ อืม อืม เฮ้ย หาไม่เจอจริงๆเนี่ย ไอ้บ้า มันหายไปไหน อยู่แถวนี้ไม่ใช่หรืออ้าวนี่ไงกันเบสจริงๆด้วย ก็สวยนะ ของอะไรอ่ะ Holiday อ่ะ
See you again soon.
กันเบสกันเบสกันเบสอยู่ไหนวะ เออ ช่างมัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม เป็นกำลังใจกันต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบาย อ้ายไปละ